มาอีเวนต์เรามาเริ่มกันด้วยอันนี้ก่อนเลยทำไมอะเหรอทำไมผมต้องเล่นอันนี้ก่อนเพราะว่าผมไปเห็นในกลุ่มมาอีกแล้ว <laughs> ผมไปเห็นในกลุ่มมาตลอดผมได้เห็นในกลุ่มมาเสมอมาผมเห็นเขาบ่นกันแบบว่าเอ้ยใครเล่นผ่านได้3ดาวนี่คือมึงเก่งอย่างนั้นกิจกรรมนี้จะทำให้ใครเล่นก็เล่นเลยกูไม่เล่นละคนหนึ่งอย่างนั้นผมไปเห็นมาผมไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดหรอกผมจะมาพิสูจน์วันนี้นี่แหละจริงหรือเค้ก Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเติมเกม Genshin Impact เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกซื้ออีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE ตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ตกลงคือเชื่อไหมว่าได้ 20-30 คือมันจริงหรือมันไม่จริงพิสูจน์ว่ามันไม่จริงว่ามันได้น้อยกว่านั้นหรืออะไรจากที่ลองเมื่อกี้เนี่ยต้นไม้น้ำแข็งค่อนข้างจะดูดีมีออร่าและเราต้องเพิ่มโจร เบลอมาเนี่ยไปข้างนอกเลยอยากได้โจรเพิ่มนะผมอยากตีคนแล้วผมไม่สนละมันจะเข้าได้แค่ไหนกันเชียววะเกมไม่มี PVP เหรอมีดิวะนี่ไงอีเวนต์เชียร์แพ้ ระดับดาวสถานการณ์จะลดลงเมื่อแพ้คือชนะเยอะแล้วได้ดาวได้ดาวไปทำไมโอ้ยต้องปรับบ้านวะไม่ได้วะงี้ นี่แหละไปเจอกับยุ่นโอ้ย80แต่มันอันนี้คืออะไรเส้นมันเยอะกว่าคือทำลายบ้านได้เยอะกว่าอย่างงี้เหรอโอ้พอละแพ้ละ ไม่ได้บ้าไม่ได้บ้าแพ้อีกแล้วแก๊งนี้เรามันไม่เฟี้ยวเลยว่ะอะไรไม่ต้องใส่นี่เหรอใส่ต้นไม้น้ำแข็งมาอยู่ด้วยกันไหม ขอชนะสักตาได้ไหมขอเป็นบุญหน่อยยิ่งไม่ค่อยจะฉลาดอยู่ผมจะฝ่าเข้ากลางไงวะ ถ้าผมฝ่าเข้างี้ ผมลงไอ้นี่เข้าไปอีก จากนั้นผม แบม ไม่ได้ฮิริชูมันจะไปตีนู่นกันหมดเลย ขอฮิริชูตีไอ้กลางได้ไหม ลองวางดิ เฮ้ยมาช่วยกันตีเลย แมงวี ยาคุโซ เอาแล้วมันเดินไปนู่นเฉยเลย ตี ตี เอาสวย ถ้างี้เนี่ยเราควรจะต้องการม้าเร็ว ให้มันผ่าเข้าไปแบม เดิน ผ่าเข้าไป เอ้า ไม่คว้างกลับหลังเฉย เย้ฉันชนะแล้ว <laughs> ตีบ้านน้องๆหนูๆตีบ้าน ชนะ อ๋อครบ100ก็ชนะ เฮ้ยหมอนี่ไม่เฟี้ยวอ่ะแต่เจอคนตึงๆก็ตึงเลยนะ เจอกับเอสมาตะคี ถ้าเราบุกเข้าข้างมานี่ใช่ไหมไม่ได้ บุกเข้านี่ ถ้าเข้านี่มา กว่าจะเลาะนี่ได้ ถ้ามานี่ก็โดนยิงอีก ไปนี่ก็โดนยิง เฉย เอานี่มาสร้างสถานการณ์ก่อนดีไหม ขอหมอนี่สร้างสถานการณ์ก่อน เอาเราให้ทันจิโร่ช่วย ให้ลูนการ์ดเข้ามาสร้างสถานการณ์เพิ่ม ย่ำเข้าไป เบี้ยม ต้องการตัว damage นะต้องการตัว damage ต้องเก็บตัวบินไว้ก่อนเอาไว้กระทืบไป2ตัวนี้ เราแทะบ้านรอไป ถ้าแทะบ้านไปหมู่คณะเนี่ยต้องนี่เลย ไปละรูนการ์ดกูจะไปละ รูนการ์ดกูจะไปละ เฮ้ยเดอะแก๊งมาดิเดอะแก๊ง เออ โพ่มพามโพ่มพาม สลามไม่ยิงอย่างไกล โอ้โห โอ้โหไม่ยิงทิ้งหมดเลย ยิงได้ไหมอย่าบอกทีเดียวตาย โอ้โหทีเดียวตายจริง แล้วนี่ก็ <laughs> มุ่งมั่น ตั้งใจ โดนระเบิดตาย เนี่ยมันต้องกดจริงปะเนี่ย สลามเลยดีมากเลยนะสลามไปดีดีเฮ้ยชนะอีกแล้ว5 ดาวเลยปะล่ะหรือเราเจอคนอ่อนวะเราเจอโมมิจิเจอยุ่นอีกแล้วแต่ยุ่นตัวตะกี้ก็ไม่เท่าไหร่นะเชียสลามอยู่ข้างใน ไม่ชอบสลามเลยวะ ไม่น่ารำคาญ สร้างสถานการณ์ก่อนไหมล่ะ แผนเดิมปะ ถ้าเราแผนเดิมเราบุกเข้าทางนี้แต่เราจะโดนสลามยิงฟรี เข้านี่ก่อน โดนเยอะไหมอุ้ยโดนเยอะอยู่ เชย ผมต้อง นี่นะรูนการ์ด โอ้นี่ลืมไปมันตีแต่ ฝั่งนี้เอาแล้วรูนการ์ดกูเดินโอเค รูนการ์ดกูก็ฉลาดใช่ย่อยนะเนี่ย แม่งเอ่ย แล้วผมก็ยิง ซอกแซกซอกแซกเข้าไป แต่สลามมันมีตัวเดียว อ้าวสลามมันมีตัวเดียว เพื่อ เอาระยะยิงเราไกลกว่า เชื่อแต่มันเหลือไอ้นี่ มันน่าจะแทะได้หลายอย่างอยู่เรียบร้อยหนึ่งนาย อีกนานไหม เรียบร้อยสองนาย อ้าวเขาออกไปแล้วเขายอมแพ้แล้ววะ <laughs> เยี่ย ชนะ3 ดาวเลย3 ดาวเลย3 ดาวเลย5 ดาวต้องมาปะอีก2 ตาเองขอร้องขอร้องบ้านเรามันตึงหรืออะไรวะทำไมมันหรือเราเจอคนกากวะผมก็วางไปเรื่อยนะเว้ยผมว่าไอ้นี่เก่งแน่ผมว่าบ้านมันตึงแน่นอนเว้ยผมน่าจะตีได้ไม่เกิน70เฮ้ยแต่ไอ้บินอยู่ ล่างหมดเลย เราเอาบินเข้าบนได้นะเนี่ย มาลอมมาบอย่างนี้ แต่กว่าจะไปถึงสลามแม่งสลามไม่ขี้โกงว่ะไม่ชอบเลย เอาฮิริชูเปิดทางเหรอ ก็ไม่ค่อยดีบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่กลางโอเคสร้างสถานการณ์ แผนเดิม แผนสร้างสถานการณ์ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเข้าไปอีกส่งเข้าไปอีก เชียฮิริชูผมตาย ไป เฮ้ยไปไหนวะน่ะไอตัวนู้นน่ะเฮ้ย ตีสลามก่อนเออ โอเค ส่วนข้างล่างเนี่ยค่อยว่ากัน <laughs> เออยิงไปยิงไปสวยสวย เออระเบิด แล้วผมเหลือแต่สลาม หมด เฮ้ยยา มันก็ตีบ้านผมไม่แตกผมก็ตีบ้านมันไม่แตก โดนไฟ คือครึ่งหลอด แล้วรูนการ์ดมันไม่ตีบ้านด้วยกูลืมจบละ จบละ สิ้น อ๋อเราไม่เห็นกับดักใช่ไหม โอ้โหเรียบร้อยตาย เลือดน้อยเกิน10 วิแต่มันตีบ้านผมไม่เข้าเลยหรือมัน AFK ปะเนี่ยฮะมึงทำอะไรเนี่ย <laughs> ไอเดวิลู เออชนะแบบงงๆ โอเค ได้โปรด5 ดาว please please bro please เฮ้ยบ้านเรามันตึงเลยอะไรวะ หรือเราเจอคนเหยาะแหย่วะ คนแบบว่าไม่สู้งานอะนี่บ้านเรามันตึงเหรอ หรืออะไรอะแผนไปเลิกไปเทยได้นะเอาไป ตา ท้าย โดริ ขอ5 ดาวได้ไหม ขอ5 ดาวได้ไหม มีสลามอยู่ตรงนี้ เชี่ยนี่มันแผนเดียวกับผมไม่ใช่เหรอวะ มันไม่เข้ากลางอะดูดิ แล้วกว่าจะวิ่งไปถึงแม่งไกลไกล ต้องเอาลูนกามาสร้างสถานการณ์ก่อน ต้องเอาไอ้นี่ไว้ถ้าจะสร้างสถานการณ์ต้องนี่ เราลูนการ์ดวิ่งเข้านี่ ไอเนี่ยทำลายล้างจริง ใช้ตัวตีไก่ไม่ค่อยได้นะเนี่ย โอ้โห หมดดง เจ้ย โอ้ยลืมมันเป็นโจรมันได้ไฟ อันนี้ตีบ้านไม่เก่ง เหี้ยแตก <laughs> จบแล้ว จบแล้ว มันจบแล้วทุกคน ทำอะไรไม่ได้แล้วเหี้ย แพ้ ไอ้เย้ยตาท้ายแท้ๆมึงเอ้ย แบม สาธุขอให้มันตีไม่เข้า <laughs> 35 30แล้ว35แล้ว ไม่เข้าหรอก ตีไม่เข้าหรอก เอ้ยเสมอดาวลด ไม่ลดเอาวะเรายังไปต่อได้แต่บ้านมันตีไม่เข้าจริงตะเกียมันเอาสลามกับไอหุ่นตีไกลล้อมมันยากว่ะเพราะว่าตัวตีไกลมันโกงแหละตัวกันบ้านมันก็เลยแบบว่าตีไกลโกงมันต้อง5 ดาวดีวะ เจอญี่ปุ่นอีกแล้วโอเนไกชิมัสึเฮ้ยไม่ใส่ตัวยิงไกลเยอะโอ้โห ชอบเลยเตง มาเราเข้าทางนี้ แบม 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 ส่งตัวตีไกลไม่ได้ ถ้าผมเอาตัวตีใกล้เข้าไปเนี่ยมัน ผมก็วิ่งเข้าไปได้นะแต่ผมจะโดนโจรว่ะ แทะนี่ก่อนเนาะ โดนสลาหมดเลย ไม่เงย โดนโจรอีก เสียฟรีเลยเนี่ย แต่ก็ทำ ไม่ได้เลย โอสลามันขี้โม้ว่ะ ผมรอรูนการ์ดเข้าไปชิดก่อน ค่อยส่งฮิริชูเข้าไป ฮิริชูนี่มันหน้าที่มันตีบ้านเลยนี่หว่า โอ้ยโดนไฟอ่ะ ตีมัน โบ๊ะบะเอาให้ตายอีชูอย่าพึ่งตายตีมาก่อน โอ้โหไม่ตายไม่เงย30 3 2เย่เย่ หากเพิ่มถึง5ดาวแล้วจะไม่มีการลดดาวอีกผมมันพูดเล่นระดับ5ดาวเลยนะเว้ยตีอย่างยากเลยมันได้ unit ละตัวส่ง unit ซ้ำได้ก็ดีแต่อันนี้มันแบบว่าได้ unit ละตัวเองอะยากว่ะเราโง่เลยแต่บ้านเราก็ตึงเหมือนกันนะเว้ยบ้านเราก็ขึ้นยากนะเว้ยจำนวน5เกมที่ชนะอัตราชนะ 62% win rate 62คิดว่าไงวะมันแล้วแต่คนที่เราเจอเลยอะบางคนตึงๆก็ตีไม่เข้าจริง 30% เนี่ยไม่รู้ว่าเราโชคดีหรือว่าเราเก่งอันแน่บ้านเราตึงหรือว่าเราคิดไว้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าผมเก่งไงหรือเราโชคดีก็ไม่รู้ความโชคดีก็เป็นความสามารถเหมือนกันนะเว้ยอย่าลืมฉะนั้นเนี่ยกินได้ดีกินได้ดี